เมื่อคืนที่ผ่านมาที่ศาลาที่ประทับชั่วคราวขององค์เจ้าปู่ย่าภายในสนามทุ่งศรีเมืองอุดรธานีนายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีพร้อมด้วยนายสมพงษ์ทิพย์พิมานชัยรองนายกสมาคมส่งเสริมพ่อค้าจีนจังหวัดอุดรธานีนายสมศักดิ์บุรณบัญญัติประธานคณะกรรมการศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานีสมัยที่ เจ็ดสิบเอ็ด พร้อมผู้อาวุโสผู้นำองค์กรชาวจีนอดีตประธานศาลเจ้าปู่ย่าคณะกรรมการทุกสมัยและผู้มีเกียรติเข้าร่วมพิธีเสี่ยงทายในการคัดเลือกคณะกรรมการศาลเจ้าปู่ย่าสมัยที่ เจ็ดสิบสอง ซึ่งพิธีในปีนี้จัดขึ้นภายใต้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดสำหรับคณะกรรมการศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานีสมัยที่ เจ็ดสิบสอง ทั้ง สามสิบสี่ รายชื่อประกอบไปด้วยธนานนท์คอนสตรักชั่นโปรดักส์ร้านชัยพฤกษ์โรงแรมต้นคูณรุ่งอาภรณ์อุดรมงคลกิจสุริยาเฟอร์นิเจอร์ห้างทองช้างทอง ซี บี เอ็น Logistics บ้านสำลีเงินบริษัทสยามรีเทลเซเว่นปตท.อุดรธานีขอนแก่นไวท์โฮเทลบายเจริญศรีคุณปนัดดาคุณพนิกิจฮะเส้งเชียงเสรีชัยกายเฮาส์ไกรอ้อยแสงเงินห้างหุ้นส่วนจำกัดบุญประเสริฐพัฒนา ดีแท็กออโต้พาร์ทคุณสมจิตมงคลโภคทรัพย์พงเจริญมอเตอร์คุณกิติกรทีคัฒนานนท์คุณวรยาชัยประสิทธิ์ พีซีคาวบอยทาวบริษัทบริษัทจำกัดออวิภาคุณจินชัยรัตน์ไฮวัฒนาค้าไม้แสงอุดรการไฟฟ้าคุณรังสินีจองสิริกุลอุดรอารามเอนจิเนียริ่งรีเจียเฮงทวีชัยเคหพันธ์อู่ช่างเปียกเซอร์วิสสมานชัยการช่างและบริษัท ยู ดี จี พี เอส แอนด์ Glass Coating